สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะคะ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันใน EP เที่ยวบ้านคนดูค่ะทุกคน น้องคนนี้บอกว่าอันนี้เป็น ID เมืองนะคะ ก็คือเหมือนน้องจะทำ ID บ้านสีชมพูหายก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวมารีวิวกันเลยนะทุกคน ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยนะคะ พอดีว่าถ่ายทำอยู่นอกบ้านนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจอดรถก่อนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมารีวิวกันว่าเป็นยังไงนะ มาลองมาเดินดูตรงนี้กันนะคะ ทุกคน ตรงนี้เนี่ยจะเป็นพวกโต๊ะนะคะ ไม่ใช่โต๊ะ อันนี้จะเป็นร้านขายของนะคะ ก็จะเป็นร้านเค้กนะคะ แล้วก็มีร้านขายอาหารแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน แล้วก็มีเป็นร้านขายบะหมี่ด้วย นี่อัปเดตเข้ามานะคะ ลองมาเล่นกันดูนะทุกคน นี่ แต่ละคนก็แบบว่าเอามาทำเป็นร้านขายของต่างๆนะคะ ลืมบอกไปว่ามีเสาไฟฟ้าด้วยค่ะ ล้อมรอบเลยนะคะ คือมันเป็นเมืองญี่ปุ่นจริงๆค่ะทุกคน นี่ ประมาณนี้เลย ตรงคาเฟ่นะคะ ก็จะมีเสาไฟนะคะ โอ้โห เต็มเลยทุกคน มีรถจอดด้วย อันนี้ก็แบบว่ามีคนเตรียมมานะคะ แล้วก็มีจักรยาน แต่ว่าเห็นอะไรแวบๆตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวค่อยไปรีวิวกัน นี่ ตรงนี้นะคะก็คือคอนเสิร์ตที่อยู่ในเมืองค่ะทุกคน นี่เมืองซากุระมีคอนเสิร์ตด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลยทุกคน ตรงนี้เลยนะคะ นี่นั่งได้ด้วย อุ้ย แป๊บหนึ่งนะคะ กดผิด นี่ลองนั่งดู นั่งตีกลองแบบนี้เลยนะคะ เป็นไงทุกคน อันนี้ก็แบบมาเล่นดนตรีกันได้นะคะ มีของขวัญด้วยนะ แล้วก็อันนี้เป็นคีย์บอร์ดนะคะ อุ้ยทุกคน ID นี้มาช้ามากเลยอะ ไม่งั้นเราจะเอาเป็นคลิปเปิดหมวกนะคะ เปล่าหรอก เราเพิ่งมาทำนะคะ ที่จริงแล้วเขาให้เรามาตั้งนานแล้วนะคะ ทุกคน ไม่งั้นจะมาทำเป็นคลิปเปิดหมวก เพราะว่าสถานที่ตรงนี้มันแบบว่ามันได้มากๆเลยทุกคน ก็ประมาณนี้เลยนะคะ กับเที่ยวบ้านคนดู ทุกคนก็สามารถแจก ID ให้เรามารีวิวได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งคอมเมนต์ทุกคนไว้ให้นะคะ นี่ทุกคนน่ารักมากๆเลยค่ะ คลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย